อันนี้คือ Honda E นะครับ แล้วก็วันนี้นะเราจะขับจากออสโลไปคริสเตียนซันแล้วก็กลับมาอีก แล้วก็ที่จริงมันไม่ได้ไกลนะเนี่ยออสโลคริสเตียนซันนี่มันเป็น 300 กว่ากิโลเมตร ก็ ไปกลับก็ประมาณ 600-700 กิโลเมตร แต่ว่าสำหรับคันนี้นะ มันจะไกล เพราะว่ามันขับได้ไม่ไกลแล้วก็มันช้าช้าหน่อย ตอนแรกผมก็ยังคิดเลยว่า น่าจะใช้ Tesla Model 3 ไปนะง่ายดี แต่ว่าเราต้องขับคันนี้มันเป็น challenge ขับใช่ <laughs> แล้วก็คงจะมีหลายคนนะที่สนใจ คนไทยอ่ะที่สนใจ Honda E แล้วผมก็จะขับไปใช้ไปดูว่าเป็นไงนะ ผมมี สายชาร์จ Juice Booster ที่ผมจะไปขายให้คนหนึ่งเพื่อนคนหนึ่งเขามาจากเดนมาร์กแล้วเราก็จะไปเจอกันที่คริสเตียนซันนะ แล้วข้างหลังนะ ก็มีที่เหลือของสายชาร์จนั่นนะแล้วก็มี ไมโครเวฟ โอเค แล้วก็ ข้างในนี่ก็เป็นอย่างนี้นะ เราได้เตรียมตัวแล้ว เนี่ยกระจกแล้วกล้อง <laughs> แล้วก็เดี๋ยวผมจะเริ่ม live stream แล้วนะ เราก็จะขับไป ใครที่ไม่รู้นะคริสเตียนซันอยู่ไหนอ่ะงั้นออสโลอยู่นี่นะ เราจะขับไปทางใต้นี่นะ ไปทางนี้เลยทางนี้นะแล้วก็คริสเตียนอยู่นี่ เราน่าจะไปถึงนั่นประมาณ บ่ายโมงนะ ไม่รู้มันจะทันไหมเนี่ย โห อีก4 ชั่วโมงเหรอโห late แน่เลย เราได้ขับประมาณ1 ชั่วโมงแล้วนะ แล้วก็ ตอนนี้นะ มันเป็น110 limit นะ ไอ้110เราก็อยากจะขับเร็ว แต่ว่าเราขับเร็วไม่ได้ เราต้องขับประมาณ110ทุกทีเราก็จะขับเกิน limit เพราะว่าคันนี้มันใช้ไฟฟ้าเยอะหน่อย แล้วมัน <laughs> แบตเตอรี่มัน ไม่ค่อยใหญ่ เราต้องไม่ให้มันเกิน20อันนี้ตอนนี้มันอยู่ที่ 18.9โอเค เราได้ประหยัดไฟฟ้านิดหน่อย ว่าเดี๋ยวเราจะขับไปถึง Ionity Charger ที่ริงดอลสกูกันเนาะแล้วก็ไปชาร์จที่นั่นนะอีก 35 กิโลเมตร แล้วก็ ต่อไปก็ไม่รู้นะ แต่ว่าคันนี้นะมันรับ มากกว่า 50 กิโลวัตต์ไม่ได้ จริงๆมันก็ เหมือนกันนั่นแหละเราจะจอดที่ 50 กิโลวัตต์หรือว่าจอดที่ High Power Charger แต่ว่าผมจะจอดที่นั่นเพราะว่ามันคงจะมีคิวน้อย แล้วก็คันนี้เป็นยังไงอ่ะ ผมว่ามันสบายดีนะตอนขับไฮเวย์มันเก็บเสียงดี นอกจากว่ายาง 17 นิ้วมันเสียงดังหน่อย แล้วก็กล้องอันนี้นี่ก็โอเคน่าใช้ได้ แต่ว่าถ้าผมเลือกได้นะผมจะเลือกกระจกธรรมดา แต่มันเลือกไม่ได้นะคันนี้ฮะมันต้องเป็นกล้องอยู่แล้ว แล้วก็ จอก็มีหลายอันแล้วเนี่ย ใช่ พื้นที่ของจอเยอะมากเลยในHonda e และอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะ จออันเนี้ยจอทุกอันนะมันเป็นเขาเรียกอะไร matte screen นะ มันไม่ใช่เป็น glossy screen มันไม่ได้ใส ผมไม่ชอบเกาะจอใส เพราะว่าถ้ามีแดดส่องหรือว่าอะไรมันจะสะท้อน แต่ว่าเนี่ยมันไม่สะท้อนเลย ก็เห็นในกล้องนะมันไม่สะท้อนเลยดีมากเลย แล้วก็อย่างอื่นที่ผมชอบนะ ความเร็วมันจะโชว์ในนี้ตลอดเลย แล้วก็ แบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์มันก็โชว์ตลอดเลย ก็ดี แล้วก็มีข้อมูลอย่างอื่นด้วยเนี่ย หลายอย่างที่ผมชอบ แล้วก็เราเลือกได้ว่าจะ set charge limit ไม่ให้มันชาร์จเกิน 50% 60%จะได้ไม่ให้แบตเตอรี่เสื่อมอันนั้นก็ดี ข้อเสียคือ มันมี KERS regen แรงนะ แล้วเราเปิดปุ่มมันเนี่ยให้มันแรงแรงก็ได้อะ ดีมากเลย แต่ว่า ข้อเสียคือทุกครั้งถ้าเราใช้ cruise control นะ มันจะลืม มันจะ reset กลายเป็นregen เบามากเลย <laughs> ทำไมมันไม่จำอันนี้อ่ะก็น่ารำคาญเพราะว่าผมชอบ KERS หรือว่า regen แรง แต่มันก็จะลืมทุกครั้งเลยอ่ะ เออโอเค ก็เสียดายหน่อยเพราะว่ารถมันก็ดีนะ ถ้ารวมแล้วอ่ะ โอเค ตอนนี้เรามาถึงที่ Ionity Charger นะ แล้วก็ตอนเมื่อกี้นี่เราเหลือ6%นะ แล้วเราต้องพยายามมาถึงแล้วก็เหลือประมาณ 5%นั่นนะเพราะว่าตอน <laughs> เมื่อกี้มันเป็น 49 กิโลวัตต์นะ มันจะชาร์จเร็ว ต่ำกว่า 20%เมื่อกี้มันเป็น 49 กิโลวัตต์ ต่อไปนี่มันเป็น 41 แต่ว่าเดี๋ยวมันจะลดลงถึง 30 กิโลวัตต์นะ คันนี้อ่ะมัน อือหือ ผิดหวังมันชาร์จช้า แต่ว่าโอเค ก็ช่างมัน คนไทยก็ชอบอยู่แล้ว ช่างมันไม่จำเป็นหรอกว่ามันไม่เป็นไรว่ามันชาร์จช้าใช่ไหม <laughs> ใช่ คนไทยนี่ชอบกันนี่ชอบ ฮอนด้า <laughs> มันจะเป็นยังไงก็ช่างมัน โอเค จะให้ดูล้อนะเนี่ย ล้อ 17 นิ้ว อันนี้เป็นแม็กนะเนี่ย มันไม่ใช่เป็นพลาสติกเลยนะ ถอดไม่ได้ไม่ใช่เหมือนเทสลาหรอก แล้วก็ มีกล้อง ข้างนี้ <laughs> โอ้ follower <laughs> มี follower ขับรถบรรทุก <laughs> เพราะว่า ชอบวิดีโอเทสลา เนี่ยจริงสไตล์ข้างหน้ากับข้างหลังมันคล้ายๆกันนะ <laughs> แล้วก็อ่ะโอเค เดี๋ยวเราต้องล้างกระจก แล้วก็เข้าห้องน้ำหน่อย แล้วก็ เดี๋ยวจะให้คน live stream ดูรถด้วยเขาก็สนใจนะ แต่ว่ามันมีอย่างที่ผมชอบนะ เนี่ยถ้าเราเข้าไปในรถนะ อย่างนี้นะ มันจะเปิด รถให้เราเองนะมันจะเปิดให้เลย เราไม่ต้องกด start แล้วก็ อันนี้มันก็โอเค ผมก็มากเรื่องเลยนะ มันเขียน power หลายคันนะมันจะเขียน start engine engine นี่แปลว่าที่จริงมันเป็นเครื่องน้ำมันนะหรือว่าเครื่อง รถไฟฟ้าเขาไม่เรียก engine หรอกเขาจะเรียก motor electric motor นั่นนะ electric motor มันไม่ถูกต้องถ้าเขาจะเรียก start engine นะแล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะถูกต้องว่ามันเป็นรถมันเป็นเครื่องนะ ถ้าเรากดนั่นนะกด start นะเราไม่ได้ start เครื่องมอเตอร์มันไม่หมุน มันจะหมุนตอนเราเริ่มขับ เพราะฉะนั้นอ่ะ เราไม่น่าจะเรียก start engine เลย แต่ว่าอันนี้อ่ะ Honda เขาก็เรียก power ใช่เหมือนTaycan Taycan นี่มันจะเป็นแค่นี้อ่ะมันจะเป็นสัญลักษณ์แค่นี้มันไม่เขียน power แต่ว่า อันนี้อ่ะผมก็ว่ามันดีไซน์ดีนะ ใช่ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็รอตอนนี้เท่าไหร่นะ28%แล้ว โอเคตอนนี้เราอยู่นี่ครึ่งชั่วโมงแล้วนะ แล้วก็เราไปจาก6%ถึง 77%ภายในครึ่ง 32 นาที แต่ว่าแบตเตอรี่มันเล็กนะเนี่ย เราได้แค่ 18.5 กิโลวัตต์เอาแล้วก็ต้องหักที่เราใช้แอร์แล้วก็ เป็นประมาณ 18 กิโลวัตต์เอาตอนนี้มันชาร์จช้าเนี่ยแค่ 21 กิโลวัตต์ ก็ถึงเวลาไปแล้ว ตอนนี้เราได้ขับสักพักหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ ที่นี่เป็น 80 limit นะ แล้วก็แซงไม่ได้เนี่ย คนนอร์เวย์นะ ชอบขับโคตรช้าเลยหานี่บ่เฮ้ย <laughs> คนนอร์เวย์ ได้ แล้วก็ เราก็เหลืออีกสักใช่จริง เนี่ย ตอนนี้นะ อันนี้เป็น navigation นะ มันมีอย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบคือ เราไม่รู้ว่า เราต้องขับอีกกี่กิโลเมตร มันจะบอกว่าเราต้อง เลี้ยวหรือว่าต้องแยกอีก 22 กิโลเมตร แต่ว่า พอดีว่าใช่มันอยู่ที่เราแยกนะมันอยู่ใกล้ๆที่เราจะไปถึง แต่แล้วถ้าเราจะ เช็คดูว่าเราต้องขับอีกกิโลเมตรต้องกดที่นี่ มันก็จะบอกว่าโอเคเป็น 22 แต่ว่าถ้าเราต้องแยกไปไหนเราก็ต้องขับไปอีก มันก็อาจจะเป็นอีก 40 กิโลเมตรใช่ไหมก็ รถทุกคันอื่นนะ ถ้าเราดูจออย่างนี้นะที่นี่หรือว่าที่นี่มันก็จะบอกว่าอีกกี่กิโลเมตร ก็ อันนี้มันสำคัญนะ ไม่มีอ่ะใช่ผมจะเช็คตลอดเลยว่าอีกไกลไหมอีกไกลไหมไปได้ไหมแบตเตอรี่พอไหม ไม่รู้ ไม่รู้ <laughs> เรามาถึงบรุกลันไซแล้วนะ แล้วก็เมื่อกี้นี่นะ มีสองคันอยู่ข้างหน้าเราคิวนะ แล้วตอนนี้นะเขาก็ได้เมื่อกี้มันเป็นe-tron แล้วก็Ioniq ที่กำลังรอ แล้วเขาก็เพิ่งจะ Ioniq นี่เพิ่งจะเริ่มชาร์จแล้ว e-tron นี่ดูท่าทางเหมือนกับว่ายังไม่ได้เริ่มชาร์จนะเขาไม่มี RFID เขากำลังทำอะไรไม่รู้ เสียเวลา น่าจะชาร์จได้ตั้งหลายนาทีแล้วเนี่ย แล้วก็ ตอนนี้ Leaf ก็ชาร์จ มันมี fast charger 3 อันนะ ได้ แล้วก็ฝั่งนี้นี่ อันนี้นี่เป็น AC อันนี้มันช้าไปสำหรับคันนี้ เราก็ต้องรอให้ DC ว่าง ก็ไม่รู้ว่าคันไหนจะเสร็จก่อนนะ เพราะว่า Ioniq ที่จริง Ioniq มันชาร์จเร็วนะ ใช้เวลาแค่ 20 ถึง 30 นาทีมันก็เสร็จแล้ว e-tron นี่อาจจะใช้เวลาชั่วโมงครึ่งเลย ก็ไม่รู้นะ เราก็ต้องดูก่อน เออกว่านั่นมันยังไม่เริ่มเลยอ่ะโอ้ย เฮ้ย มันยังไม่เริ่มเลยอ่ะ <laughs> โอเคตอนนี้เราไปได้แล้วนะ เราอยู่นี่เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะ แปลว่าเราได้เสียเวลา1ชั่วโมงแล้วนะชาร์จนะทริปนี้อ่ะ เราใกล้ไปถึงคริสเตียนซันแล้วนะ แล้วก็ นี่ก็กี่โมงแล้ววะ บ่ายโมงกว่าแล้วที่จริงเราน่าจะอยู่ในเมืองนะบ่ายโมงเรา late นิดหน่อยนะ แล้วก็เราก็ต้องชาร์จอีก <laughs> แล้วก็ใช่มัน เนี่ยมันมีรถเยอะนะวันนี้อ่ะ ช่วงนี้เขาก็ไปเที่ยวกันเป็น holiday แล้วอ่ะปิดเทอมมาที่โรงเรียนนะ แล้วก็ มันก็ใช้ไฟฟ้าเยอะแหละนะ ใช่นี่ไง188แล้วเนี่ย แล้วตอนนี้ก็น่าจะขึ้นอีกเพราะว่าเราขับเร็วขับที่ถนนซูเปอร์ไฮเวย์แล้วว่ะ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะไปชาร์จที่ Ionity ที่หนึ่ง ที่นั่นนี่ไม่น่าจะมีคิวนะ เพราะมันมีที่ชาร์จเยอะมากเลย นี่เรามาถึงIonity Charge อีกที่หนึ่งนะ อันนี้ชื่อ Kjerringland หรือว่า Lillesand แล้วก็ ที่นี่เราแค่จะชาร์จแป๊บเดียวเพราะว่าเราต้องการไฟฟ้าพอที่จะเข้าไปในเมือง แล้วก็เดี๋ยวเราก็อาจจะกลับมา แล้ว เนี่ยตอนแบตเตอรี่มันต่ำนะ เราจะรับ 50 กิโลวัตต์ตอนแรกแล้วก็กลายเป็น 42 แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะลดลงถึง 30 กิโลวัตต์มัน จอมันอ่านยากนะ เราอยู่ในแค่10นาที 10 นาทีนะที่ตอนนี้เรามีไฟฟ้าพอแล้ว แล้วก็เพื่อนผมก็ยังตอนนี้เขารออยู่นะ ในเมืองเนี่ยสัก 20 25 นาทีจากนี้เขากำลังรอ เดี๋ยวเราก็จะรีบไปที่โน่นเลยนะ เรามาถึงคริสเตียนซันแล้วนะ ที่นี่อากาศดี อันนี้เฟอร์รี่ที่มาที่นี่อ่ะ เพื่อนนี่แหละเขามาจากเดนมาร์กนะ แล้วเขาก็ซื้อสายนะ <laughs> แล้วก็5คนแล้วนะ ใน Model S มีของเต็มเลยเนี่ย ของข้างบนของนี่เขามีเต็นท์มีอะไรหมดเลยเนี่ย แล้วก็ข้างหน้าก็มีของด้วยอ่ะ ก็ โอ้แล้วผมก็กำลังชาร์จเนี่ย เพิ่งจะขายสายนะ สายชาร์จว่าผมไม่ต้องการหรอก ผมมีเยอะแล้ว Model S 85D ใช่ โอเค แล้วก็วันนี้อากาศดี แต่ว่าต่อไปนี่มันจะ อากาศมันจะไม่ค่อยดีหลายวันนะ ใช่ โอเค ไปแล้ว <laughs> โอ้ใหญ่นะเนี่ย Model S อ่ะ มีที่ปัดเลอะเลยนะ ไปกัน5คนเลยอ่ะใช่ โอเค ถ้าเป็น Model 3 นี่คงไม่มีที่หรอกนะ มันจะเล็กไป แต่ว่า Model Y ใช่ Model Y หรือว่า Model X นี่ก็น่าจะเหมาะนะ ใช่ โอเค ตอนนี้นะ เรากำลังชาร์จนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปแล้ว เขาก็ได้รอนี่ตั้งครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วนะ กว่าเราจะมา แล้วก็ตอนนี้เราก็ชาร์จอีกแค่ชาร์จนิดหน่อย แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะกลับไปไหนเนี่ยยังไม่แน่ใจนะเนี่ย อ๋อมันก็ชาร์จเร็วหน่อยนะหรือว่า โอเค เดี๋ยวคงจะไปแล้ว โอเคเรากำลังขับอีกแล้วนะ แล้วก็ถ้าเราเช็คข้อมูลนะ รวมกันแล้วว่าจากออสโลมาที่นี่นะ เราได้ขับ 364 กิโลเมตร แต่ว่าเราใช้เวลา 5 ชั่วโมงครึ่งเลยนะ 5 ชั่วโมงครึ่งขับ 360 365 กิโลเมตร อ๋อแปลว่าคันนี้อ่ะมันไม่เหมาะสำหรับขับไกลนะเนี่ย ใช่เราเริ่ม9โมงใช่ก่อน9โมงสัก8โมง55เมื่อเช้าเราเริ่มขับมา นี่โอเค เดี๋ยวเราจะไปจอดที่ใกล้ๆแมคโดนัลล์นะ อีกกี่กิโลเมตรนะ อีก11กิโลเมตรได้เราต้องจอดบ่อย <laughs> คันนี้ต้องจอดบ่อย แล้วก็ชาร์จนาน เราก็กำลังชาร์จอีกทีหนึ่งนะที่นี่นะ แล้วก็ 42%นะ แต่ว่าผมได้ซื้ออะไรอย่างนั้นนะ แล้วผมจะทดลองอันนี้ ปลั๊กนี้ แล้วก็ผมก็เคยบ่นหลายครั้งนะว่าอาหารที่นอร์เวย์นะมันแย่มากเลย มีแต่เบอร์เกอร์ chips ไส้กรอก ขนมปัง เพราะฉะนั้นผมก็เอาไมโครเวฟมาด้วย แล้วก็เมื่อกี้ผมไปซื้ออันนี้มา Mucho Mexicano เป็นอาหารที่เราอุ่นได้เนี่ยเราต้องเอาอันนี้ออก เดี๋ยวยังไงเนี่ย ถอดอันนี้ เอ๊ะเดี๋ยว ต้องฉีกอันนี้ก่อน อย่างนี้ อุ๊บอุ๊บ โอเค เนี่ย แล้วเราก็ใส่ในนี้เลย แล้วก็อุ่น อ่ะ ใส่ได้สูงสุดเลย อันนี้มันใช้ 1,200 วัตต์ แล้วก็เรามี 1,500 วัตต์ <laughs> อันนี้เราอุ่นอาหารในไมโครเวฟในรถไฟฟ้า ผมไม่เคยนึกว่ามันทำได้เลยนะ <laughs> รถคันนี้มันอาจจะช้าหน่อย ชาร์จช้า ขับไม่ไกล แต่ว่าเราสามารถที่จะอุ่นอาหารในรถ สุดยอด โอเค เดี๋ยวเราเช็คกันนะ โอ้โห คิดว่าสุกแล้วเนี่ย หอมดี Okay, let's try Mexican food. อืมอืม อืม อืม อืมอืม ตอนนี้เรามี 91% แล้วอยู่นี่ 46 นาทีแล้วนะ <laughs> โอเค ตอนนี้เราไปได้แล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่บรุกลอนไซยอนะกำลังชาร์จอยู่ ที่นี่คนไม่ชอบชาร์จเยอะนะ ตอนนี้ที่นี่มีชาร์จ 3 อัน แล้วก็ตอนนี้ก็ ไม่ว่างทั้ง 3 อันเลย แล้วก็มี Leaf คันหนึ่งกำลังรออยู่ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปแล้ว ผมได้ชาร์จนี่ 16 นาที เราไม่ต้องชาร์จนานเพราะว่าเราจอดนานที่สุดท้ายแล้วนะ <laughs> โอเค แต่ว่าเราก็ต้องพยายาม clean กระจกให้มันดี โอเค ต้องมาทางนี้หน่อย ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็มี 70 71% แล้ว The milkman! <laughs> Milkman! เรามาถึงIonity Charger ที่ Circle K อีกทีหนึ่งนะ เหมือนเมื่อเช้า แล้วก็ ผมขี้เกียจออกไปเพราะมันร้อน ข้างนอก 28 องศาแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้นะ รถมันรับเดี๋ยวลองซูมเข้าไปนะ ไม่รู้มันได้ไหมเนี่ย ติ้ง เห็นไหม เห็นมีไหม โอเค ไม่เห็น แต่ว่าช่างมัน มันเป็น 31 กิโลวัตต์ โคตรช้าเลย 31 กิโลวัตต์ที่ 45% ถ้าเป็น MG นี่ 50 กิโลวัตต์ หรือว่ามากกว่านั้น แต่ว่าโอเคช่างมันเนี่ย โอเค จะดูอะไรกันนะ เนี่ยอันนี้เป็น navigation นะ แล้วก็ ตอนนี้เราเลือกว่าเราจะ navigate ไปอีกที่หนึ่งนะ ถ้าเรา cancel navigation นะ สังเกตข้างล่างนะ มัน show elevation ด้วยว่าสูง อะไรนะ elevation นี่เป็น สูงกว่าทะเลกี่เมตรใช่ไหม 86 เมตร ก็ดีมากนะ แต่ว่าถ้าเราเลือกว่าเราจะ navigate ไปไหนนะ เราก็เลือกเนี่ยนะ จะไปเกรนลอมโอเค go ตอนนี้หายไปแล้ว มันก็จะบอกว่าเราจะไปถึงกี่โมง โอเค แต่ว่าที่มันสำคัญคือ อีกกี่กิโลเมตร ข้างล่างนี่มันบอกว่าเราขับได้กี่กิโลเมตร range ของรถมันเป็น 66 กิโลเมตร ถ้าเราจะรู้ว่า อีกกี่กิโลเมตรไปถึงที่ข้างหน้าเนี่ย เราต้องกดอันนี้ไม่ใช่ กดผิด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 นั่นนี่ ทำยังไงเนี่ยกดผิด กลับไป โอเค เราต้องกดข้างบนนี้ อย่างนี้ โอเค ตอนนี้มันบอกว่า 56 กิโลเมตรไปถึงที่ชาร์จข้างหน้าเนี่ย แล้วก็ถ้าเราซูมออกไปนะ แล้วมันก็จะ flip แต่มัน flip ตรงนั้นเนี่ยมัน flip ออกมาปึ๊บเนี่ย จากที่นี่ไปที่นี่ 56 กิโลเมตร แล้วตอนนี้เรามี 67 กิโลเมตร ผมกะแล้วว่าเราต้องมี 55% แล้วก็เนี่ย เราสามารถที่จะเปิดฝั่งนี้เราเปิดจอฝั่งนี้ก็ได้นะเนี่ยแล้วก็มันก็มีปุ่มแล้วนะที่เป็นสำหรับผู้โดยสารนะ แล้วถ้าเรากดนี่นะ ยื่นก็ไปกดนี่เลยมันก็จะมีปุ่มที่นี่ เรากดได้หรือว่าเรากดปุ่ม flip อันนี้มันก็จะ flip แล้วเนี่ย เลิศมากเลย flip mode flip mode squad yeah yeah <laughs> โอเคแต่ว่าเราจะกลับไปอันนี้แล้วก็ กลับปิดนั่นนะ อ่ะโอเค อีกสัก5 นาทีมั้ง ก็ไปได้แล้ว ตอนแรกผมก็ขับเร็วนะแล้วก็อยู่ดีๆเปอร์เซ็นต์มันตกเร็วมากเลยอ่ะแล้วผมก็ต้องลดความเร็วเพราะว่า <laughs> มัน เกือบจะไม่รู้อ่ะเดี๋ยวว่าเราขับเร็วขึ้นแล้วนะโอเค แล้วก็เนี่ยตอนนี้รถมันกะว่าเราเหลือแค่11กิโลเมตรนะเหลือ 9% นะแล้วก็เรายังต้องขับอีก 3.5 กิโลเมตรนะมันใช้ไฟฟ้าเยอะมากเลยอ่ะเพราะว่า ลมใช่มันเป็น headwind ตายตาอะไรนะต้านลม ใช่ <laughs> คันนี้นะถ้าขับเร็วนะถ้าขับเกิน120กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ มันจะใช้ไฟฟ้าเยอะมากเลยก็ต้องระวังหน่อยเพราะว่าแบตเตอรี่มันเล็กหน่อยมันไม่ใช่เหมือน MG หรือว่าคันอื่นที่แบตเตอรี่ใหญ่กว่านี้ ก็ <laughs> โอเคเราไม่อยากจะให้แบตเตอรี่หมดเราก็ต้องระวังนิดหน่อย โอเคที่จริงเมื่อกี้มันไม่เป็นไรนะเราตอนเรามาถึงแล้วเรามี8%นะตอนนี้ก็ไปถึง 14%แล้ว โอเคแล้วก็ ผมก็เช็คดูนะว่าถ้าเราจะกลับไปออสโลนะ เราต้องขับอีก76กิโลเมตร แต่ว่า76กิโลเมตรอะ ไม่รู้ว่า เราไปได้ไหม จริงๆโอเคผมไม่อยากจะชาร์จบ่อยนะก็เราก็ต้องนั่งแช่ที่นี่หน่อย แล้วก็ตรงไปออสโลเลย โอเค แล้วก็ที่นี่อ่ะผมชอบ layout ของ Grønn Kontakt นะเพราะว่า เขาก็ทำคล้ายๆ Ionity เขาจะสร้างหลายอันเลยนะและนี่มันเป็น150กิโลวัตต์ ทุกอันเนี่ย4อันที่นี่ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่นี่ แล้วมันแชร์ก็จะมันมี2ปลั๊กมันมีปลั๊ก2ข้างก็เป็นคนละ75กิโลวัตต์แล้วมันเยอะจน มันไม่มีใครแย่งชาร์จแล้วเนี่ยมีที่ปะเลอะเลยอ่ะ แล้วก็ฝั่งโน้นก็เหมือนกันก็มีที่ปะเลอะเลยอ่ะดีมากเลยอ่ะ Grønn Kontakt นะแล้วผมก็ได้ชาร์จเยอะหลังๆเนี่ยนะก็แปลว่าตอนนี้ผมมี 20% discount เลย เพราะว่าถ้าเราชาร์จเยอะเราก็จะได้ discount นั่นนะ โอเคผมเพิ่งจะเช็คอย่างหนึ่งนะถ้าเราดูนี่นะ235ใช่ไหมถ้าเราเอา235เนี่ยคูณ55กิโลเมตรอันนี้เป็นที่เราขับล่าสุดเนี่ย แปลว่าเราใช้13กิโลวัตต์ hour แล้วก็ตอนที่ Ionity นั่นนะเราชาร์จถึง 60% แล้วตอนเรามาถึงนี่เรามี 8% แปลว่าเราใช้ 52% แปลว่าถ้าเราขับเร็วอย่างนี้นะ เราได้แค่ 25 กิโลวัตต์ hour เมื่อวานตอนลอง test ขับช้าหน่อยนะ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเราจะได้ประมาณ 28.5 กิโลวัตต์ hour แปลว่าถ้าเราขับเร็วนะ มันจะมี heat loss ประมาณ 14%เลย ก็แปลว่าที่จริงอันนี้อ่ะความจริงมันเป็น 267 นะ มันไม่ใช่เป็น 235หรอก ที่เหลือมันกลายเป็นความร้อนแปลว่า Honda เนี่ยนะมันไม่ชอบให้เราขับเร็ว ใช่ผมก็งงเลยตอนแรกว่าทำไมเปอร์เซ็นต์มันหมดเร็ว เพราะว่ามันเสียเป็นความร้อนเยอะมากเลยอ่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าจะให้ดีนะ เราต้องพยายามขับประมาณ 100ถึง110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเราขับเร็วไปนะ เกิน 120 นะ มันจะกินไฟฟ้าเยอะเลยไอโอเค เราเจอ Porsche Taycan สีขาว โอ้ สวยมากเลยเนี่ย ดูสิ โอ้ แล้วก็มันมีล้อ Mission E ด้วยนะ 20 นิ้วมั้ง ผมว่าคันนี้น่าสวยมากเลย สีขาวเนี่ยนะ ใช่ โอ้คุณชอบไหม คนไทยชอบ Taycan ใช่ไหม เนี่ย ดูสิ ดูสิ จะพยายามถ่ายให้ดู เป็นยังไง เออเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเลน ไปใกล้หน่อย ข้างหลังเป็นอย่างนี้ ผมไม่รู้ทำไมคนไทยชอบ Taycan นะ แล้วก็สีขาวด้วยอ่ะ แต่แพงมากเฮ้โอเค เรามาถึงที่บ้านหรือว่ามาถึงบ้านใกล้ๆบ้านนะผมต้องเมื่อกี้ผมได้ทดลองขับที่จอดรถเนี่ยนะเพราะว่าอันนี้มันมี self park นะก็เลิศดีนะแต่ว่าเราขับได้ประมาณ 660 กิโลเมตรนะวันนี้นะ แล้วก็เราใช้เวลา 11 ชั่วโมง <laughs> 11 ชั่วโมงขับ 660 กิโลเมตร โอเค Honda e นะ คันนี้นะ มันไม่เหมาะสำหรับขับไกลนะ ถ้าคุณก็คงอยากจะซื้อ Honda e ก็ต้องรู้นะว่าถ้าจะขับไกลมันไม่เหมาะ แต่ว่าถ้าขับในเมืองมันดีมากเลย มันขับง่ายมาก มันเล็กดี แล้วก็มันก็มีฟีเจอร์ self parking ผมจะทำวิดีโอแล้วก็ทำวิดีโออื่นนะ แล้วก็โชว์มันเป็นยังไงอ่ะ แต่สำหรับขับไกลนี่แต่ขับในเมืองดีมาก ใช่ โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เฮาก็ปากันใหม่ สวัสดีครับ